แม่กิ่งให้ดูลีลานั่งของลาเต้นะคะ ดูแล้วก็สังเกตพุงเขาให้ดีค่ะ พุงใหญ่มากๆสำหรับลาเต้ของเรา เผลอแป๊บเดียวสูงใหญ่ เก็บพุงหน่อยสิลูกลาเต้ฮะ ลาเต้ชอบนั่งท่านี้ค่ะ แม่กิ่งเห็นบ่อยมากท่านั่งของเขาแบบนี้ แล้วก็เป็นอะไรที่แม่ชอบให้เขานั่งท่านี้ดูมันน่ารักดีค่ะ ส่วนลักกี้อู้จะปีนไปไหนล่ะลูก ฮะ ในกลุ่มสี่พี่น้องของเขาจะมีหุ่นอย่างนี้ก็คือมีลาเต้กับหลุยนะคะ ลาเต้กับหลุยเนี่ยหุ่นพอๆกันเลยแต่ส่วนลักกี้ก็รองลงมาแล้วก็เล็กสุดก็คือลิซ่า ในสี่พี่น้องเขา ส่วนแม่รูเซียก็พุงพุ้ยเหมือนกันค่ะ พุงพุ้ยเหมือนกัน แกล้งอะไรกัน ฮะแกล้งอะไรกัน ฮะลักกี้แกล้งอะไรพี่หลุยอะลูกฮะ หลุยอยู่ในบ้านหลังน้อยครับหลุยชอบนอนในบ้านหลังน้อยค่ะ มองล่ะลูกฮะ มองล่ะลูก มองของเราค่ะ หนุ่มน้อยเหมือนกัน ก็เริ่มหน้าอืดแล้วเหมือนกันค่ะสำหรับมอง อภิทิวครับ พี่ทิวยังไม่ตื่นเหรอลูกตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วคนเก่งของแม่เนี่ย ฮะ พี่ทิวพี่ชายใหญ่ของหลังบ้านค่ะ ไม่ใช่สิพี่ชายใหญ่ต้องยกให้พี่ทองทรัพย์ พี่ทองทรัพย์เพียงแต่ว่าพี่ทองทิวจะเป็นชายใหญ่ของห้าพี่น้อง ของห้าพี่น้องของเด็กใต้ท้องรถ พี่ทองทิวทองเอกทองกวาวทองสุขทองสร้อยทองสุข ห้าพี่น้องเด็กใต้ท้องรถค่ะ ลิซ่าน้อยค่ะลิซ่ากับพี่ทองกวาว ลิซ่ากินไผ่ไหมลูกฮะ อันนี้ควันหลงของการกินไผ่ค่ะ เรายังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเด็กๆยังกินเหลือ ส่วนโซนข้างในก็เป็นทองสร้อย ทองสร้อยนั่งกินไผ่ ใครนะ ใครหนาเนี่ย ทำไมอเจ้ามาอยู่ตรงนี้ล่ะลูกฮะ ทองมณีของเราค่ะ ชอบมานั่งอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังเขาจะไม่ค่อยชอบอยู่ในบ้านนะคะทองมณี แต่ชอบมานั่งมานอนอยู่โซนข้างหลัง ทั้งที่ก็มีขู่กับพี่ๆอยู่เหมือนกันแต่ก็อยากจะมา คืนนี้อเจ้าจะอยู่ไหนลูก คืนนี้จะอเจ้าจะนอน ข้างหลังบ้านใช่ไหม ไม่เข้าในบ้านใช่ไหม คลิปนี้แม่กิ่งถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวตอน เช้าแม่กิ่งถึงจะลงให้ดูค่ะ คนสวยของเราเด็กนครสวรรค์ เด็กนครสวรรค์สวยๆหล่อๆทุกคนเลย ทองมณีทองทวีแล้วก็ทองพูนค่ะ เด็กน้อย ก็เขาอยากอยู่ข้างหลังก็ให้เขาอยู่ค่ะทองมณี ตอนนี้อยู่ในบ้านก็โดนพี่ๆแกล้งเหมือนกันตอนนี้ อาช่องหนุ่มของแม่ทำอะไร ฮะ สองหนุ่มทำอะไรอะลูก ฮะ ลาเต้กับหลุยอะนอนคุยอะไรกัน นอนคุยอะไรกันลูก ยิ่งโตยิ่งหล่อค่ะสองหนุ่ม ตอนมาแรกๆเนาะไปตรวจสุขภาพ มีลาเต้คนเดียวที่ติดหัด นอกนั้นยังไม่ติดค่ะ โชคดีที่แม่กิ่งได้เอามาไว เพราะว่าถ้าเกิดว่าแม่กิ่งไม่ได้รับพวกเขามาแล้วปล่อยให้พวกเขาอยู่กันแบบยถากรรมที่เป็นแมวจรกันอยู่ห้าแม่ลูกก็อาจจะชีวิตไม่รอดเหมือนกันค่ะสำหรับกลุ่มนี้ เซตนี้ก็มาห้าแม่ลูกเหมือนกันนะคะ แม่ลูเซียแล้วก็ลาเต้หลุยลักกี้ลิซ่า ห้าแม่ลูกเหมือนกัน แมวจรที่ถูกไล่นะลูกนะ พวกหนูคือแมวจรที่ถูกไล่ ถ้าแม่ไม่เอาหนูมาไวตอนนั้นพวกหนูอาจจะติดหัดกันไปหมดแล้วตายกันหมดแล้วนะลูกนะ โชคดีค่ะถือว่าเป็นโชคดีของพวกเขา ก็รักษาลาเต้อยู่หลายวันเหมือนกันค่ะกว่าจะหาย ตอนที่อยู่โรงพยาบาลคุณหมอก็บอกเอาเรื่องมากลาเต้เนี่ย เพราะเขาจะเป็นเสียงใหญ่ๆแล้วเขาจะขี้โวยวาย ร้องโวยวายค่ะ แต่งตัวโชว์เหรอลูกฮะ สองหนุ่มแต่งตัวโชว์ครับ พ่อพ่อแม่แม่ดูนะครับว่าใครหล่อกว่ากันครับ อันคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมเด็กๆหลังบ้านของเรานะคะ ยังไงก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะมาให้กำลังใจเด็กหลังบ้านของเราด้วยนะคะ ติดตามดูคลิปของเด็กๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ